สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพสมบูรณ์หนึ่งในพันนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ กับ FORD FOCUS หนึ่งจุดแปด Auto ตัวท็อปปี สองพันแปด นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับจัดทรงมางามๆเจ้าของเดียวเลยครับ ดูแลมาอย่างดีนะครับ ไมล์น้อยด้วยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสภาพดีๆ ราคาน่าจับต้องนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ กับทรงหรูๆสปอร์ตแบบนี้นะครับ ภายในสวยสะอาดเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านนอกนะครับจัดทรงมางามๆ เช็คชมดูได้นะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ มือเดียวป้ายแดงดูแลมาดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจหาทรงนี้แนวนี้ไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับหนึ่งในพันแน่นอนนานๆจะมีมานะครับ ปี สองพันเจ็ด ซะด้วยนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ของแต่งของ เพิ่มมีมาให้ครับ ไปเช็คชมดูได้ครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ รูปมีมาเยอะมีมาทุกมุมนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้เช็คและคัดมาอย่างดีครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ กับทรงสวยๆสปอร์ตแนวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับจอนี้จะมีแอร์หลังด้วยนะครับ ก็เย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ เบาะนี่ก็พับได้ด้วยครับ จะมีแอร์หลังนะครับ นี่นะครับ กว้างขวางพอประมาณทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ ออกมาตัวนี้น่าจะมีล้านนะครับ ตอนออกใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ รถคันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ ที่แน่นอนคือมือเดียวป้ายแดงไม่แสนต้นเพียงเท่านั้นนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์สี่บานใช้งานได้ทันทีนะครับ รถสวยสำหรับ FORD Focus ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ราคาแสนต้นเพียงเท่านั้นนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ รถสวยสภาพดีราคาน่าจับต้องนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ จัดทรงมางามๆ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน FORD Focus ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ และก็ใน YouTube มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงเป็นคันๆเลยนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอรวมถึงการันตีการจัดส่ง การันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ เราคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับเรารายงานตรงครับ รายงานชัดครับ ประเด็นคือถ้ามันไม่สวยจริง ไม่ดีจริง เราก็ไม่นำมาส่งต่อแล้วครับ ก็ตีผ่านไปเลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ จัดทรงมางามๆสวยๆ สภาพดีๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากให้เป็นตัวเลือกเลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ชมใช่เช็คดูรถตรวจสอบทดลองขับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ไกลเกินไปเราก็ขับส่งครับ ถ้าไกลนิดหน่อยก็จัดขึ้นออนสไลด์ไปนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ คันนี้ใช่ชอบชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ